สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาซ่อมแอร์ Isuzu D-Max นะครับ น้ำยาขาดไปหน่อยหนึ่งนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนหลัง
ลองดูเกจ
20กว่า
มูเล่ก็หมุนอยู่นะครับ น้ำยาแอร์วิ่งอยู่ พัดลมดับนะครับ ติดเฉพาะเบอร์ 4 มอเตอร์พัดลมซื้อใหม่นะครับ แต่อันนี้ของเก่าของใหม่ใส่ไปแล้ว <laughs> มันฝืนมากเลยนะครับผม
ครับผม
ข้างใต้มีน็อตอยู่3ตัวนะครับ ใส่เข้าไป
ไขน็อต3ตัวครับ แล้วก็มีนี่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับ เบอร์พัดลม มันไหม้นะครับ นี่ใหม่ ใส่เข้าไปที่ช่องนี้นะครับผม ใส่ไปในช่องนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีเดยล็อก อยู่ แล้วก็ไขน็อตนะครับ มีน็อต3ตัว นี่1ตัว 3ตัว ต่อไปใส่เก๊ะนะครับ เก๊ะก็จะมีเดย ข้างล่างก็จะมี เดยผ่าอย่างนี้นะครับ สวมเข้าไป กดป๊อกเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวเราเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ นี่เลย เติมสายโลนี่นะครับ ตอนนี้แอร์ของเราก็เย็นสบายแล้วครับผม เบอร์นี้ก็มีลม เบอร์นี้ก็มีลม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ